ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวนี้ก็มืดแล้ว จะได้
พบกันคลิปนี้นะครับผมวิวัฒน์ชัยศักดิ์พรพิริยะนะครับ
จะได้ไปส่งไป ไปส่งน้ำตัว
ประธานบริษัทโอเคพาวเวอร์กรีนนะครับ
โอ้ย ท่านประธานมาจะให้ไปเห็นสวนในถ
วันนี้นะครับเราได้มาติดตามเยี่ยมชมนะเกษตรกร
ไปกัน ไปไปแย่งเพิ่นใจแล้วค่ะ มันเขามันเขาเครื่องเพิ่น
ที่ได้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมพวงเงินนะครับกับบริษัทโอเคพาวเวอร์กรีน
สวนผมเหรอ
สองคนอยู่ไกลกัน
นะวันนี้เราก็มาจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอ
สองสวนอยู่ติดกัน
มันก็ไกลเด้น้องกรุงศรีค่ะน้อง
อำเภออะไรนะครับ
น้องกรุงศรีครับ
กรุงศรี
หนองกรุงศรีโอ้เยี่ยมมากเลยอ่าแปลงนี้นะครับ
ค่ะ
ใครเป็นเจ้าของสวน
น้องน้องสาวค่ะ
นายสายันสวนสนามครับ
คนไหนครับนายสายัน
ไม่อยู่ค่ะอยู่
เป็นน้องเขยนี่
เป็นน้องเขย
อยู่ระยอง
ครับ
อันนี้เป็นผู้ดูแล
ค่ะ
ครับผม
โอ้โหนะครับ อันนี้เป็นผู้ดูแลนะครับ ใส่เสื้อโอเคเต็มยศเลยนะครับ อ่าปลูกกี่ต้น
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบต้นนะครับนะโอ้ดูแลดีมากเลย ใครเป็นคนดูแลครับเนี่ย
ผมครับ
ผมดูแล ดูแลดีมาก ปลูกได้กี่เดือนละ
ตุลาครบปีครับ
อ่าเดือนตุลาจะครบปีนะครับ อันนี้เดือนอะไรครับ
เดือนกันยาครับ
เดือนกันยานะโอ้จำได้แม่นเลยนะครับ แสดงว่ามะพร้าวได้เกือบหนึ่งปีนะครับ
วันที่แปด
สิบเอ็ดเดือน
ที่แปดที่เก้าใช่ไหม
นะสิบเอ็ดเดือน ต้นกำลังงามมากเลยนะครับ ที่เราเห็นนะ
แปดตุลา
ดูแลดีนะครับ ดูแลยากไหม
ไม่ยากครับ
เจอหนอนเจออะไรมารบกวนไหม
ก็เจอกันครับ
มีบ้างตั๊กแตน
ครับ
ตั๊กแตนเต่าทองนะครับ แล้วก็หลังจากที่ในพื้นที่ของเราเนาะมีคนปลูกอ้อย
ครับ
ปลูกมัน
ครับ
แต่ทำไมเรามาปลูกมะพร้าว เขาเขาว่าเราไหม
ไม่ว่าครับในนี้ไม่
ต้องการ
ไม่
ว่าครับ
ความร่วมมือ
ว่าเราเลย
ครับ
อิจฉาค่ะ
นะครับ มีแต่คนอิจฉาเรา
ครับ
มีแต่คนอิจฉาเรานะครับนะ เพราะว่าเพื่อนๆปลูกแล้วก็ต้องปลูก ยกตัวอย่างปลูกอ้อย ตัดแล้วปลูกใหม่
ครับ ครับ
มันตัดแล้วปลูกใหม่แต่มะพร้าวตัดแล้วคงไม่ปลูกใหม่นะ
ครับ ไม่ครับ
นะเพราะปลูกครั้งเดียว
ครับ
เนาะเดี๋ยวมันออกลูกเราเราเอาลูกดีไหม
นี่แต่ขยายเพิ่มแต่ทำกันมาเล่นเรื่องเพราะรูปแบบมันแบบเดียวกัน
ครับผม
นะก็อาจจะเป็นแนวทางที่เป็นตัวอย่างในโซนพื้นที่ของอำเภอหนองกรุงศรีนะครับเนาะ
กับสวนนั้น
ดีใจไหมมีสวนมะพร้าวเรา
ดีใจครับดีใจอยู่ครับ
ดีใจนะครับดีใจเนาะวันนี้ทีมงานแต่ละคนนะครับ แต่ละท่านนะครับ เข้ามาเยี่ยมแปลงเรานะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวผมอยากดูว่าสวนมะพร้าวพวงเงินจริงหรือเปล่าเนาะไปดูป้ายกันดีกว่า
ป้าย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูก่อนว่าของจริงมันต้องเป็นแบบนี้
ป้ายผูกหมดแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูป้ายอ่าไปดูป้ายมะพร้าวเรา
โอ้ยประพานจักล้านเลยประพานจัก
นะครับ ตามมาเลยนะครับว่าใช่หรือไม่
จักสวน
วัดจักไป
ศูนย์
เอามันก็หมดอายุ
นี่คือ
ว่าเขาจะพูดผ่านมา
เนาะ
ผ่านผ่าน
เจ้ ขายหน้าขายตาค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปผ่านไปผ่าน
นะครับ
ไม่ไพ่รู้ก็อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าจริงหรือไม่ช่วยช่วยดึงให้หน่อย อ่าของจริงนะมีโอเคอยู่ ของจริง
รวมเบิดมีไป
อ่า นะฮะเห็นไหม ยังมีป้ายโอเค
ของใหม่ลายชาม
ยืนยันว่ามะพร้าวสวนเราโอเคจริงเนาะ
ครับผม
นะครับถึงมันจะผุจะพังก็ช่างมันมันยังมีโอเคใช่ไหม
ครับผม
ดีใจไหม
ดีใจครับผม
นะครับเดี๋ยวบริษัทจะเปลี่ยนป้ายให้ใหม่นะครับนี่คือป้ายที่ชำรุดแล้วมันสามารถใช้ได้ปีต่อปีเท่านั้นเองนะครับดีไหมครับแบบนี้ ที่สำคัญเนาะเราก็จะมีขี้แกลบขี้เถ้านะครับที่
แบบเดียวกันเลย
ที่เราเอามาใส่น้องมะพร้าวเรานะครับบางครั้ง ถ้าเราเอามาใส่อาจจะเราอาจจะไม่รู้แหล่งที่มาของขี้แกลบ นะครับ ขี้แกะเผานะฮะเขาก็มาขายให้เรา แต่ส่วนมากก็คือมันจะมีวัตถุดิบหรือเศษขวดพลาสติก อาจจะเป็นกลุ่มพวก ไกลโฟเซตยาฆ่าหญ้าไกลโฟเซตหรือพาราคอตนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ เวลามันไม่สามารถทำลายนะครับ แล้วก็ก็จะมีพวกเคมีพวกนี้สะสมอยู่ แล้วเราก็ตักใส่ต้นมะพร้าว พอเราตักใส่ต้นมะพร้าวแบบนี้ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นแน่นอนครับหนึ่งต้นมะพร้าวจะเริ่มเหลือง สองใบจะเริ่มแห้ง
อันนี้อันนี้อันนี้มันเหลืองอันเหลืองมาตั้งแต่ต้นเลยครับต้นนี้
นะฮะแล้วก็จะเกิดเชื้อราพวกนี้ตามมานะครับ อันนี้คืออาจจะได้รับ อของเคมีพวกนี้ไปด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับที่สำคัญนะทุกต้นสังเกตดูนะครับ แต่ส่วนมากโดยรวมก็คือก็จะงามอยู่นะ ก็จะงามอยู่นะครับ
อันนี้อันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อันนี้ดูแลดีเนาะปลาดูแลดีมากเลย
ครับ
ตั้งแต่ปลูกมามันตายกี่ต้น
มันกรีดกรีดตัวนี้ซอย
น่าจะเป็นสิบต้นมั้ง
ตายเป็นสิบต้นนะครับปลูกสองร้อยห้าสิบต้น บริษัทเปลี่ยนให้หรือยัง
เปลี่ยนแล้วครับครบกำหนดแล้วครับผม
เปลี่ยนแล้ว อ่าครบกำหนดพอดีเปลี่ยนให้นะครับ ดีไหมครับแบบนี้
ดีครับผม
ยกนิ้วให้สองนิ้วเลยเยี่ยมมากนะครับ อ่านะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มีทีมงานแล้วก็พี่น้องที่มาเยี่ยมแปลงด้วยกันนะฮะทั้งหมดเยอะพอสมควรนะครับ อยู่ตรงนั้นฮะมาดูแปลงเป็นแปลงตัวอย่างนะครับ ระบบน้ำใครทำให้ครับเนี่ย
เออน้องชายมาทำให้ครับ
โอ้น้องชายมาทำให้นะ ระบบน้ำดีมากเลยนะครับนะก็ปลูกพืชหลาย ๆ อย่างนะครับ คลิปนี้นะครับอยากจะฝากกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมในโครงการมะพร้าวน้ำหอมพวงเงินนะครับนะ เราปลูกมะพร้าวเนาะอีกหน่อยเราได้ผลผลิต เราก็อาจจะอวดเพื่อนที่ปลูกอ้อยนะฮะและอวดเพื่อนที่ปลูกมันนะว่าเราได้ขายแล้วนะฮะดีใจไหมครับ
ดีใจครับผม
อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมะพร้าวน้ำหอมพวงเงินนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับ